สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล สายด่วนของแอดหมาน้อยคอยรักมาแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าเน้นย้ำว่า วันนี้เป็นวันที่แห่งเขาเรียกว่าอะไรนะ สับสนวุ่นวายว้าวุ่นในหัวใจตั้งแต่เช้ายันเย็นสิโล่งสิส่วงกับพูดแหละ4 โมงพูดแหละถือกระซวงบ่ถือกระซวง <laughs> มาแล้วค่ะเน้นย้ำว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไร และหลายๆ คนก็ทักเข้ามาถามว่า เลขสายด่วนวงในของแอดหมาน้อยคอยรักมาหรือยังเน้นย้ำนะคะ มาแล้วจ้ะรีบจ้ะอันจ้ะ <laughs> เพราะว่า ถ้าแอดหมาน้อยคอยรักปล่อยตัวเลขสวยๆออกมาปุ๊บนะคะมันก็จะอั้นนะคะ ทุกคนชอบตามไม่ชอบผ่านเด้อ สายด่วนนะคะ สายด่วนวงในแอดหมาน้อยคอยรัก3หางเน้นๆ 364656 364656 คุณชอบเลขตัวไหน 364656 งวดนี้คุณชอบเลขตัวไหน คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปเพื่อแบ่งปันแนวทางตัวเลขสวยๆกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ไม่ว่าคุณจะซื้อเลขไหนก็ตามขอให้โชคดีอยู่คู่คุณ และขอให้คุณเฮงขอให้คุณปังขอให้คุณได้และขอให้คุณแบบยิ้มออก4 โมงเย็นเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ง่ายๆสั้นๆจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย